สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ในวิดีโอนี้เนี่ยจะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม Book Bank หรือว่าบัญชีธนาคารของเราเนี่ยนะครับ เข้าไปในระบบของกระเป๋า Satang Pro นะครับ เพื่อเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝากเงินเข้าไปเพื่อซื้อเหรียญหรือว่าเข้าไปเทรดนะครับ หรือจะถอนเนี่ยเราต้องมี Book Bank เป็นของตัวเราเองก่อนนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือนะครับให้เราเข้ามาจิ้มที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นรูปกระเป๋าเนี่ยนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ พอเราจิ้มเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นศูนย์บาททำไมของผมเป็นศูนย์เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเข้ามาจิ้มตรงนี้ไว้นะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นหน้านี้นะ ก็คือเป็นหน้าคลิปคลิปตัวนี้ นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้ามาคลิกแล้วซื้อได้เลย หรือว่าเราจะซื้อด้วยเงินสดอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่านะครับประเด็นคือตรงนี้เรายังซื้อไม่ได้ เพราะว่าข้างบนของเราตรงนี้มันยังเป็นศูนย์บาทอยู่ เราจะต้องเข้าไปเพิ่มบัญชีธนาคารเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเอาไว้รับเงินหรือว่าเอาไว้ตรวจสอบนะครับ ความถูกต้องนะครับว่าเรามีตัวตนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีหลายองค์ประกอบมากเลยนะครับ ในเรื่องของเอ่อการเทรดระบบเทรดเนี่ยนะครับอ่ะทีนี้เรามาเพิ่มบัญชีกัน ก็ให้เราเข้าคลิกเข้าไปที่ตรงบัญชีธนาคารนะครับ คลิกเข้าไปเลย พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยท่านที่ยังไม่มีมันจะขึ้นว่าไม่มีบัญชี เราเลือกกดสร้างบัญชีได้สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือกดจากตรงนี้นะครับ หรือกดจากตรงนี้ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกกดจากตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่มีบัญชีธนาคารเลยก็กดเข้าไป นะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะมีให้เราเพิ่มสองส่วนคือธนาคารนะครับ เป็นพวก Book Bank อันเนี้ยเพื่อนๆต้องไปเตรียมรูปภาพ ถ่ายรูปหน้า Book Bank เอาไว้ด้วยนะครับ จะจะจะขีดคอมหรือไม่ขีดคอมก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบพร้อมเพย์นะครับ ถ้าเรามีพร้อมเพย์เบอร์พร้อมเพย์เราก็ใส่พร้อมเพย์ลงไปแค่นั้นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาเพิ่มบัญชีธนาคารกันนะครับต่อไปให้เราคลิกตรงนี้เห็นไหมครับนี่นะที่ผมเอาเมาส์วนๆเนี่ยนะครับอ่ะคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเลือกธนาคารที่เราต้องการ สมมติว่าผมเพิ่มบัญชีเป็นธนาคารกสิกรอ่ะธนาคารกรุงเทพ ผมจะเพิ่มสองบัญชีนะครับ การเอาไว้เผื่อว่าธนาคารนั้นมีปัญหาธนาคารนี้มีปัญหานะครับ ก็พอเราเลือกธนาคารกรุงเทพเสร็จนะครับ ให้ขึ้นมาตรงลูกศรตรงนี้ คลิกครับย้อนออกไปอ่านะครับ เห็นไหมธนาคารมาแล้ว ตรงนี้นะครับให้เราใส่ชื่อของเราแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ เลขที่บัญชีธนาคารเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มอัพรูปภาพกันอ่ะ มาใส่ชื่อก่อนนะครับ นะ ชื่อนะครับใส่ให้ตรงกับหน้า Book Bank เลยเราเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลขนะครับ ตรงเลขเนี่ยนะครับ ให้เราใส่ติดกันได้เลยนะครับเพื่อนๆใส่ติดกันได้เลย เราไม่จำเป็นต้องใส่เว้นวรรคนะครับ หลายๆท่านบางทีไปใส่เว้นวรรคนะครับ ระบบบางทีเขาไม่ได้เขียนเอาไว้ว่ามันมันมีขีดมีอะไรเงี้ยโดยส่วนใหญ่เขาจะให้ใส่เลขแบบนี้ติดกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะเสร็จแล้วเลื่อนลงไปนะครับเลื่อนลงไปเราไปอัปโหลดนะครับรูปภาพกัน รูปภาพบัญชีธนาคารของเรานะครับอันนี้ผมก็จะเลือกจากแกลเลอรี่นะนะครับอ่ะแกลเลอรี่ นะครับมาแล้วอ่ะผมเอาบัญชีธนาคารเอ๊ะถูกไหมอันนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อันนี้เป็นอ่ะผิดอันนะครับอันนี้เป็นของกสิกรนะครับผมขออนุญาตไปเพิ่มใหม่ อ่ะเป็นของกรุงเทพนะครับ อ่ะมาแล้ว ธนาคารกรุงเทพของเรา อ่าเรียบร้อยนะครับเช็คให้ตรงนะว่าเราเพิ่มเป็นบัญชีธนาคารอะไรอ่ะเสร็จแล้วผมก็จะกดเพิ่มบัญชีธนาคารครับกดเพิ่มไป อ่าเขาก็จะมีการตรวจสอบนะครับตรวจสอบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ อ่ะเข้าไปกดดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ อันเนี้ยเขา ขึ้นมาว่ารอตรวจสอบทีนี้เราไปเพิ่มบัญชีอีกหนึ่งบัญชีธนาคารเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับเขาใช้เวลาตรวจสอบประมาณ เอ่อสี่สิบแปดชั่วโมงก็ประมาณสองวันเพราะฉะนั้นเราอาจจะทำธุรกรรมอะไรไม่ได้นะครับก็คือเขาแจ้งไว้แบบนี้เราไม่รู้ว่าจะเร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับอ่ะไปเพิ่มไว้อีกอันหนึ่งเลยนะครับต่อไปเนี่ยผมก็จะไปกดข้างบนนี้นะครับผมก็จะมาหน้านี้นี่ผมก็จะไปเลือกเป็นบัญชีธนาคารกสิกร นะครับเลือกกสิกรแล้วก็มาเลือกตรงลูกศรตรงนี้ย้อนออกมาใส่ชื่อไปเหมือนเดิมนะครับใส่ชื่อเราไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปอัปโหลดนะครับ เหมือนเดิมเลือกแกลเลอรี่เหมือนเดิมนะครับอ่ะเลือกบัญชีธนาคารที่เราต้องการเพิ่มอ่ะ กสิกรนะครับ อ่ะชื่อผิด เช็คให้ดีนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับเราก็เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันผิดแล้วมันแก้ไขหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะยุ่งยากครับหรือว่าถ้าเรากดโอนเงินไปแล้วเงินไม่เข้าเนี่ย มันอาจจะมีผลก็ได้นะครับ เห็นไหมนี่ขนาดทำช้าๆนะยัง ยังผิดเลยนะครับนะไม่ต้องรีบนะครับเช็คให้ดีก่อน ระบบเงินเงินทองทองนะครับเพื่อนๆ ทุกอย่างสำคัญมากนะครับเราต้องเช็คให้ดีนะครับไม่ต้องรีบอ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มไปเลยครับ เห็นไหมเนี่ยเขาขึ้นมาว่า รอการช่วยเหลือหรือว่าอนุมัติประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับเราก็เข้ามาเช็คปุ๊บ อ่า เข้าไปกดอีกทีนึงอ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้บัญชีธนาคารของเราก็รอการอนุมัติ ทีนี้เราก็รอครับว่า เขาจะอนุมัติเมื่อไหร่ นะครับ พอเขาอนุมัติทีนี้เราก็สามารถที่จะไปไปไป ซื้อเหรียญหรือถอนเหรียญหรืออะไรเงี้ยได้เลย แต่ว่าต้องรอให้เขาอนุมัติก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยระบบเขาไม่ให้ทำงานนะครับ โอเคไหมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเพิ่ม Book Bank นะครับ บัญชีธนาคารของเราลงไปในระบบของ กระเป๋า Satang Pro นะครับ แล้วก็เดี๋ยว พออนุมัติแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเข้าไป โอนโอนเงินไปซื้อเหรียญนะครับ เพื่อ เพื่อเพื่อเอามามาอ่าโอนเงินเข้าบัญชีของอ่า Satang Pro เนาะเพื่อเอาไปซื้อเหรียญหรือซื้อเทรดหรืออะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้อ่ะฝากไว้นะครับ เหมือนเดิมเลย ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ยังมีอะไรที่เกี่ยวกับวิดีโอนะครับ เนื้อหาดีๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ